หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้ายกรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
บทที่ แปด ตรวจภายใน ขณะที่เมริสานอนอย่างหมดอาลัยตายอยากกับความเล่นใหญ่ของอดีตสามีอยู่นั้นกอบัวเพื่อนรักของเธอก็มาช่วยชีวิตไว้ได้ทัน เมเป็นลมเหรอ เป็นอะไรไปนะ แต่เหมือนสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะเพื่อนเธอโวยหนักกว่าเก่า ชิเบาหน่อยสิกอบัว หญิงสาวยกนิ้วชี้ขึ้นปิดปาก แกเป็นอะไร แล้วกอบัวก็เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบแทน ก้มลงมา มาวินเห็นสองสาวที่กระซิบกระซาบกันก็ขมวดคิ้วแปลกใจ ทำไมกล้าบอกคนอื่นไม่กล้าบอกเขาที่เป็นอดีตสามี และตอนนี้เป็นอาจารย์ที่ดูแลเธอโดยตรง ฮะ แก ฉันขอฟาดแกสักทีสองทีได้ไหม กอบัวได้ฟังเพื่อนแล้วอยากจะฟาดนัก ร่างกายตัวเองไม่ดูแล แล้วจะไปดูแลคนไข้ได้ยังไง
กอบัว มีอะไร
อาจารย์มาวินขมวดคิ้วเข้าหากันจนผูกโบได้แล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าทั้งคู่คุยเรื่องอะไรกัน กอบัวมองหน้าเพื่อนสาวที่ส่ายหน้าน้อยๆ ไม่ให้บอก แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงสุขภาพของเพื่อนรัก พี่วินออกมานี่หน่อยค่ะ กอบัวลากมาวินออกมา เรื่องนี้เป็นเรื่องลับหน่อยไม่กล้าบอกตอนที่หมอคณินอยู่
ไหน ว่ามาสิ
มาวินเองก็ร้อนใจ เขาเป็นห่วงเมริสามากเช่นกัน ยายเมน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกหรืออะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ขาดไปสองเดือน พอมาก็มามากเกือบเดือน นี่น่าจะเพลียพอเลือดมามาก และเป็นวันแรกที่มาทำงานที่นี่ด้วย
บ้าจริงยายนั่นนี่
เขาอยากจะตีนักแล้วก็ไม่ไปหาหมอตรวจ แต่เลือกที่จะทำงานได้หน้าตาเฉย วันนี้แค่วันแรกค่ะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเลือดไม่หยุดค่อยให้กินยาหยุดแล้วตรวจภายในอีกที ก็บัวบอกมาวินเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงเกินไป
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ลาป่วยไปแล้วกัน บอกว่าหมอเมย์เป็นลม
มาวินเข้ามาในห้องพัก หยิบกระเป๋าและข้าวของของเธอไป หมอวินจะไปไหนคะ อรินดาถามหลังจากเขาหยิบของยายนั่นไป
หมอเมย์ไม่สบาย เดี๋ยวผมจะไปส่งให้เธอพักที่บ้าน
เขาพูดไปโดยไม่มองหน้าใครทั้งนั้นในแผนก แม้รู้ว่าไอ้เด็กพวกนี้จะล้อเขาก็ตาม มีเพียงอรินดาที่ไม่ค่อยชอบใจนัก ที่เมริสาได้รับการดูแลอย่างดีจากทุกคน ไม่ว่าจะหมอชวกร หมอคณิน รวมทั้งหมอมาวินอีกด้วย สำออยตั้งแต่วันแรก เธอบ่นเบาๆ ก่อนจะตั้งใจอ่านวิจัยของเธอต่อไป และทำงานที่ชวกรมอบหมายให้ทำ มาวินพยุงเมริสาออกจากโรงพยาบาล ท่ามกลางสายตาหลายคู่ที่จับจ้องมาที่คุณหมอคนใหม่ กับอาจารย์หมอที่มีชื่อเสียงของโรงพยาบาลเอส คุณ ฉันกลับเองก็ได้ไม่ต้องพยุงหรอก
อย่าดื้อ
ใบหน้าเครียดขรึมของเขาทำให้เมริสาต้องสงบปากสงบคำไม่ว่าผ่านมากี่ปีเขาก็คือคนที่เธอยังเกรงใจมากที่สุด ร่างเล็กถูกปรนนิบัติราวกับเขาเป็นสามีก็ไม่ปานแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะสิเธอเกลียดตัวเองที่เวลาอยู่กับเขาก็เอาแต่โฟกัสที่อดีตคิดถึงแต่วันเก่าๆ
ทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเอง รู้ใช่ไหมว่าหมอก็ต้องแข็งแรงก่อนที่จะไปรักษาคนอื่นได้
เขาบ่นตั้งแต่โรงพยาบาลจนมาเกือบถึงคอนโดของเธอ เธอก็ได้แต่ก้มหน้าสำนึกผิดแทบไม่ทันฟังคำบ่นคำด่าของเขาเมื่อเงยหน้าขึ้นแล้วเหลือบมองไปยังด้านคนขับก็พานให้ถอนหายใจ
ไม่ต้องมองแบบนั้นเลย
เมื่อเขาเห็นสายตาเหมือนลูกแมวขี้อ้อนก็อดไม่ได้ไม่รู้ที่บ่นมาจะเข้าหูเธอบ้างหรือเปล่า ทำไมตอนนี้อาจารย์เป็นห่วงฉันจังที่เมื่อก่อน เธอว่าแล้วก็หยุดหันไปมองนอกรถไม่กล้าสบตาเขากลัวความน้อยเนื้อต่ำใจตอนนั้นจะเข้ามาทิ่มแทงหัวใจ
ตอนนั้นฉันสนใจแต่เรื่องเรียนต่อ
ตอนนี้ล่ะ ถามออกไปก็กัดริมฝีปากพร้อมกับหัวใจที่เต้นตึกตักลุ้นกับคำตอบของเขาเหลือเกิน
ตอนนี้มีเวลาแล้ว
เขาไม่ตอบสิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจห้องที่ไม่มีรอยยิ้มของเมนั้นเขาจำได้ดีมันรู้สึกมืดมนขนาดไหนเหงาเศร้าเสียใจก็ไม่อาจจะบอกใครได้แค่เก็บมันเอาไว้เพียงลำพังเมื่อได้ยินคำตอบสีหน้าผิดหวังผุดขึ้นทันทีสุดท้ายเธอก็ได้แค่หวังไปคนเดียวสินะเขาไม่ชัดเจนยังไงก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นตอนนั้นอยากรู้จังว่าเขาหวั่นไหวกับเธอสักเสี้ยวหนึ่งของความรักที่เธอมีให้เขาไหม อาจารย์จอดตรงนี้ละค่ะเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอง เธอบอกเขาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่ต่างจากสีหน้าความห่างเหินในน้ำเสียงทำให้มาวินหัวใจเต้นสะดุดเขาไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย
ฉันว่าง นั่นหมายความว่าจะขึ้นไปกับเธอด้วย
เขาหรือจะพลาดโอกาสที่จะได้ไปเหยียบห้องของอดีตเมียได้อย่างไรกัน จะขึ้นไปทำไมคะ เธอว่าขณะที่เขามายืนซ้อนหลังอยู่ที่ลิฟต์แล้วก็แย่งเอากระเป๋าของเธอเข้าถือไว้ทำให้ต้องยอมให้เขาขึ้นไป
อยากขึ้นก็ขึ้น
ความหน้ามึนของเขาทำให้เธออยากทุบสักทีเกลียดนักเวลาเขาดื้อดึงอยากทำอะไรแล้วชอบโน้มน้าวเธอให้ทำตามทั้งที่ไม่อยากทำเธอกดรหัสหน้าห้องแต่ความหัวไวของอาจารย์มาวินก็เมมไว้ในหัวอย่างรวดเร็ว
รหัสผ่านวันแต่งงานงั้นเหรอ
รอยยิ้มชั่วร้ายของมาวินผุดขึ้นเพียงชั่วครู่ก็ซ่อนมันไว้อย่างมิดชิด ฉันถึงห้องแล้วคุณกลับไปได้แล้วค่ะ เมริสาไล่เขาไกลๆเพราะไม่อยากให้ตัวเองหลงไปติดบ่วงของเขาอีกจึงต้องทำให้ระยะห่างระหว่างเราเป็นเพียงอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์เท่านั้นแต่ว่าชายหนุ่มแทรกเข้ามาในห้องไม่พอเดินสำรวจภายในห้องของเธออย่างไม่มีความเกรงใจใดๆเลยสักนิดเดียว อาจารย์คะ ฟังจากเสียงต่ำของเธอเขาก็น่าจะรู้ว่าตัวเองนั้นล้ำเส้นเกินไปแล้วจนเธอจะไม่ทน
ไปนอนพัก เดี๋ยวฉันต้มน้ำร้อนใส่กระเป๋าเอาไปให้ในห้อง
เขาสั่งแล้วเดินเข้าไปครัวเล็กๆของเธอเปิดเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็ค้นหากระเป๋าน้ำร้อนในห้อง ฉันทำเองได้ค่ะ
อย่าดื้อ
คุณสิดื้อ แล้วสองสายตาก็สบกันต่างคนต่างไม่ยอมจนสุดท้ายคนที่เป็นฝ่ายถอยก็ต้องเป็นเมริสา
กระเป๋าน้ำร้อนอยู่ไหน
เธอถอนหายใจแล้วก็เดินไปหยิบมันมาส่งให้เขามีสักวันไหมที่เธอจะชนะเขาได้เพราะเขาเป็นแบบนี้ไงทั้งคู่ถึงได้ต้องหย่ากัน บ้าอำนาจ เธอว่าพลางเปิดเข้าไปในห้องแล้วกินยาแก้ปวดซุกตัวเข้านอนอย่างน้อยก็ได้พักสักหน่อย ชายหนุ่มเดินเข้ามาเปิดประตูเห็นเธอพลิ้มตาหลับเข้าไปพลิกตัวนอนให้สบายมากขึ้นแล้วก็เอาถุงน้ำร้อนประคบที่หน้าท้อง เธอไม่ได้ขัดขืนแต่ไม่ได้ลืมตามองเขาเบื่อที่เขาเข้ามาทำดีด้วยเหมือนรู้สึกผิดที่เมื่อก่อนทำไม่ดีไว้แต่ทว่ากลับไม่มีใจให้ เกลียดความรู้สึกที่โกรธเขาแต่ยอมเขาทุกทีแล้วก็หลับไปด้วยความเพลียหวังว่าตื่นขึ้นมาจะไม่ได้พบหน้าเขาแล้ว มาวินลงไปเอาโน้ตบุ๊กในรถของเขาแล้วก็กลับขึ้นมานั่งทำงานอยู่ที่โซฟารับแขกจนเย็น เขาเข้าไปเปิดตู้เย็นพอเห็นว่ามีอาหารสดอยู่บ้างจึงทำข้าวต้มง่ายๆแล้วก็อุ่นสบายท้องดีเตรียมไว้ให้เธอ จนเวลาล่วงเลยมาหนึ่งทุ่มคนที่นอนหลับสนิทก็ยังไม่ยอมตื่นเขาจึงต้องเข้าไปปลุก
คุณมืดแล้วตื่นมากินข้าว
อืม เสียงอ้อแอ้ขณะที่โดนรบกวนเวลาหลับดังขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ คุณยังไม่กลับอีกหรอ
กินข้าวแล้วผมจะกลับ
ไม่เอาไม่อยากกิน
ถ้างั้นผมจะนอนที่นี่
ความง่วงงุนหายไปปลิดทิ้งเมื่อเขาบอกจะค้างร่างที่ปวดร้าวไปทั้งตัวพยายามลุกขึ้น ค้างไม่ได้
ทำไม
เขาขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจนักนี่เธอรังเกียจขนาดไม่อยากให้เขาค้างด้วยขนาดนี้เชียวหรอ ก็เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
เป็นเลยก็ได้นะผมไม่ติด
ทั้งใบหน้าและดวงตาที่มองเธอมาอย่างเอาจริงเอาจังทำให้เธอลอบกลืนน้ำลาย ป้าสิมาเอาอะไรตอนนี้ที่เมื่อก่อนไม่เห็นอยากอยู่ด้วย เธอได้แต่บ่นในใจไม่กล้าเอ่ยออกมา ก็ได้ไปกินก็ได้ สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องลุกขึ้นไปกินข้าวเขาจ้องมองเธอจนกว่าจะกินหมดแล้วก็กลับไปแต่โดยดีทำให้เธอหายใจหายคอโล่งหน่อย วันถัดมาเสียงกระซิบกระซาบเกี่ยวกับเธอและอาจารย์มาวินก็ดังไปทั่วจนคิดว่าโรงพยาบาลนี้แคบเสียจริงเธอทำเป็นนิ่งไม่ไหวติงต่อคำพูดใดตั้งใจทำงานต่อไปและเขาเองก็เช่นกัน มาวินที่ไม่เคยสนใจเรื่องซุบซิบใดไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรเขาก็ไม่เคยสนตั้งใจทำงานของตัวเองอย่างเดียวแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่เขาคนเดียวแล้วยังมีเมริสาที่โดนลากเข้ามาเกี่ยวพันด้วยจึงทำให้เขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งเท่านั้นแม้ใจอยากเป็นห่วงมากก็ตาม ขณะที่เบาใจว่าเขาไม่ตามตอแยเธอเหมือนช่วงก่อนและกำลังปรับการทำงานไปได้ด้วยดีจวบจนครบสัปดาห์แล้วคนที่เฉยชามาตลอดหนึ่งสัปดาห์ก็เอ่ยขึ้น
หมดหรือยัง
คะ เธอยืนส่งงานวิจัยที่สรุปมาให้เขา แล้วก็ต้องแปลกใจที่เขาถามโดยไม่เกริ่นออกมา วันนั้นของเดือนน่ะหมดหรือยัง เขาทำเสียงเข้มแต่เธอหน้าแดงซ่านที่โดนถามเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงแบบนี้ เธอถามทำไมเล่า เธอว่าอย่างกระซิบ หากใครได้ยินคงคิดเป็นอื่นไม่ได้ ต้องเรื่องชู้สาวอย่างเดียวเท่านั้น ถามก็ตอบ ย- ยัง มากหรือน้อย หญิงสาวกรอกตามองบน หากเป็นคู่เดท เธอคิดว่าเขาจะไปชวนทำเรื่องน่าอายแล้วนะ แต่นี่ติดที่ไม่ใช่แค่นั้นเอง มาก กินยาหยุดซะ อีกสามวันต้องไปตรวจภายใน เขายื่นซองยาให้ ส่วนเธอรับมาแล้วทำตาปริบๆ มองเขาที่เดินออกจากห้องไป ต- ตรวจภายในงั้นเหรอ ต่อให้เคยมีสามีแล้ว หากเขาพูดในฐานะหมอเธอก็ยังอายอยู่ดี หญิงสาวหยิบยาขึ้นพร้อมกับลายมือของเขา ที่เธอจำได้แม่นถึงกับเขียนกำกับซองยาไว้อีกต่างหาก ห้ามลืม ทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารให้ตรงเวลาด้วย แล้วผมจะมานับจำนวนเม็ดยา ถามจริงว่าเขาจะโหดกับเธอทุกอย่างขนาดยาที่ให้กินเลยใช่ไหม เชื่อเลย เธอรู้ตัวว่ามีปัญหา แต่ก็กำลังหาทางไปตรวจอยู่ ไม่น่าบอกกอบัวไปเลยว่าเป็นอะไร เพื่อนคนนี้รู้อะไรไม่เคยเก็บ สามวันผ่านไป เธอได้คิวตรวจปากมดลูกและภายในโดยคุณหมอสูติเพื่อนรักของเธอเอง บัว แกทำเบาๆนะ เธอเดินเข้ามาอย่างเขินอาย เมื่อเพื่อนเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้ว รู้แล้วน่าเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นขายัง เพื่อนสาวจัดการสั่งเพื่อนที่ยืนเก้ๆกังๆ ฉันอายจัง แกเคยมีผัวแล้วค่ะ เลิกอายแล้วห่วงตัวเองได้แล้ว นี่เพื่อนเธอเป็นหมอนะ จะขี้อายอะไรนักหนาก็ไม่รู้ หญิงสาวอยากเอาปิ๊บคลุมหัวจริงๆเลย แต่ก็ขึ้นไปบนเตียงตรวจ โรงพยาบาลแห่งนี้บุคลากรทางการแพทย์ตรวจสุขภาพฟรี ทำให้เป็นที่หมายปองของเหล่าแพทย์ที่ต้องการสวัสดิการที่ดี สองขาของคุณหมอสาวพาดไปกับเครื่องขาหยั่ง ดีที่ปิดหน้าเอาไว้ เสียงเปิดประตูดังขึ้นแล้วก็กดล็อก ทำให้เมริสาเขินเล็กน้อยที่ไม่รู้ว่าใครอยู่ในห้องด้วย ฉันจะตรวจปากมดลูกนะ ไม่ต้องเกรงเดี๋ยวหมีล็อก กอบัวหยอกเย้าเพื่อน แล้วก็จัดการใส่เครื่องมือเพื่อตรวจดูอาการของเพื่อน สีหน้าไม่สู้ดีของกอบัว ทำให้คนที่ร่วมฟังอยู่ด้วยนั้นพลอยตื่นเต้นไปด้วย เป็นยังไงบ้างบัว แกอย่างเงียบสิ ฉันกลัวแล้วนะ เดี๋ยวสิ ขอตรวจมดลูกก่อน กอบัวหยิบแท่งที่ไว้ใช้ตรวจภายในขึ้นแล้วสวมถุงยางฆ่าเชื้อก่อนสอดเข้าไป ความรู้สึกคับแน่นทำให้หญิงสาวเริ่มเกร็ง เพราะไม่มีอะไรผ่านเข้าไปตั้งนานแล้วตั้งแต่หย่า ทำให้เธอเผลอตอดรัดแท่งนั้นจนเพื่อนสาวขยับไม่ได้ แกอย่าเกร็ง กอบัวเหงื่อตก ดูจอที่เหมือนภาพอัลตราซาวด์แล้วก็ส่ายหน้าเบาๆกับคนที่เข้ามา มีบางอย่างผิดปกติ เขาออกไปจากห้องแล้วก็รออยู่ด้านนอก ส่วนกอบัวก็ตรวจต่อไป น่าจะเป็นก้อนช็อกโกแลตซีสต์ เมื่อเก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วกอบัวก็สรุปให้เพื่อนฟังคร่าวๆพร้อมกับภาพถ่ายที่มองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต้องผ่าเหรอ เธอคิดถึงอนาคตทันทีหากต้องผ่า กินยาดูก่อนแนวทางการรักษามีกินยากับผ่าผ่ามีสองแบบเปิดหน้าท้องกับส่องกล้องถ้าส่องกล้องแผลน้อยฟื้นตัวไว กอบัวอธิบายให้เพื่อนฟัง ไม่อันตรายใช่ไหม อืมยังไม่อันตรายก้อนเล็กๆเท่าเหรียญบาทไม่ใหญ่มากแต่ก็ชะล่าใจไม่ได้ กินยาดูก่อนแล้วมาตรวจอาการบ่อยๆหากไม่ดีขึ้นเดี๋ยวส่องกล้องผ่าก็ได้ฉันให้อาจารย์ของฉันรับเคสให้ กอบัวอยู่สายนี้มานานรู้ว่าหมอคนไหนเก่งกาจสุด ขอบใจมากนะ เธอเดินออกมาจากห้องตรวจแต่เมื่อออกพ้นจากประตูเขาก็ยืนพิงห้องตรวจจนตัวเองตกใจมาทำอะไรตรงนี้ เธอว่าแล้วก็เดินออกไป เป็นอะไร มาวินเดินตามมา เปล่าไม่ได้เป็นอะไร โกหก เป็นเขาที่เข้าไปตอนเธอตรวจเพราะคุยกับกอบัวไว้ก่อนหน้าตอนนี้ยังมาโกหกหน้าตายอีก ไม่ต้องยุ่งได้ไหม เธอกำลังเครียดเรื่องนี้อยู่เขาก็ดันมาวุ่นวายเสียอีก ถ้าเป็นคนอื่นพี่ไม่ยุ่งแน่นอนแต่นี่คือเมย์ สายตาที่จ้องมองมายังอดีตภรรยาแสดงความเป็นห่วงอย่างชัดเจนเสียจนคนมองคิดว่าเธอมองไม่ผิด เป็นห่วงทำไมในเมื่อ เลิกพูดว่าไม่เป็นอะไรกันสักทีเม พี่เบื่อคำนี้ เขาขึ้นเสียงบ่งบอกว่าตอนนี้กำลังโกรธแล้วก็เดินจากไป เธอมองตามแผ่นหลังของเขาที่เดินมุ่งไปโดยไม่หันมามองเธออีก เหมือนตอนนั้นที่เธอและเขาตัดสินใจแยกทางกันเธอจบกับเขาและจากกันไปโดยที่เขาไม่หันมองเธอเลยสักนิดแต่เธอกลับมองเขาจนลับสายตา แล้วฉันเป็นอะไรในหัวใจคุณกันแน่มาวิน